สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปตามตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนสกลคนอุดรนะคะเปิดตัวใหม่รอบแรกขอให้แตกปังๆนะคะ เอาวันนี้เป็นวันที่ แปดธันวาคมหกเจ็ดนะคะ ค่ะที่ซ้อเขียวได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าบาบิ่งนะคะก็ รู้ทุกข์รู้สุขรู้ร้อนรู้หนาวกันหมดในทุกๆเรื่องราวแล้วนะคะก็มาสัมผัสไออุ่นนะคะจากทุกท่านจาก ทุกๆคนที่อยู่ในบริเวณภูมิวัดป่านี้นะคะว่า ทุกคนให้ความสำคัญอย่างไรทุกคนให้ความเอ็นดูต้อนรับกันยังไงนะคะก็ได้รู้เห็นถึงความเป็นไปมานะคะความยากลำบากกับการจัดงานเริ่มงานนี้เป็นยังไงนะคะ ซ้อเขียวก็ มีความรู้สึกว่าประทับใจในน้ำใจของทุกๆท่านนะคะผู้ใหญ่ที่นี่ใจดีน่ารักมากนะคะ พระอาจารย์ทุกท่านนะคะก็เป็นพระอาจารย์ที่ น่าเคารพยกย่องและนับถือน่าบูชาน่ากราบสักการะบูชานะคะเป็นที่ น่าเคารพมากเลยนะคะทุกคนมีน้ำใจนะคะทุกท่าน ก็แบ่งปันน้ำใจพูดจาไมตรีมีสีสันนะคะสร้างความดีความงามเกิดขึ้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเพราะบุญบารมีของท่านนะคะทำไมซ้อเขียวพาพี่น้องมาดูตัวเลข ทำไมซ้อเขียวพาพี่น้องมาชมหนองสระนะคะที่หนองบ่อนี้นะคะทำไมพามาชมบ่อนะคะ อ่าก็ชมบ่อสิคะเพราะอะไรนะคะตอนนี้นะคะที่เตรียมจัดงานนะคะเรายังไม่มีข้าวปลาอาหารนะคะยังไม่มีอะไรกินนะคะพี่น้องแต่เราทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน ที่เป็นสายบุญนะคะคือแม่ครัวนะคะแล้วก็พระอาจารย์คณะอื่นที่เดินทางจากทางอื่นมาก็ได้ร่วมช่วยกันออกปัจจัยของตัวเองซื้อกับข้าวนะคะและเครื่องครัวนะคะที่มาร่วมกันนะคะและที่แน่ๆนะคะ บ่อปลาค่ะตรงนี้นะคะที่ทอดแห ลงข่ายนะคะมากินกันเป็นอาหารกลางวันกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงค่ะพี่น้องร่วมทำกับข้าวกินร่วมกันนะคะส่วนแม่ครัวก็เป็นหลักอยู่ก็มีซ้อเขียวแล้วก็มี มีสายงานมาจาก สายบุญมาจากทางเตาไห นะคะ ทาง อำเภอเดียวกันค่ะกับซ้อเขียวเนาะค่ะมาจากสายเดียวกันเลยนะคะก็ได้เป็นแม่ครัวหลักก่อนงานเปิดนะคะถ้างานเปิดนี่รับรองว่ามีแม่ครัวประจำ ตำแหน่งมาแน่นอนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา แม่ครัวประจำหลักงานมานะคะ เอ่อเราก็ช่วยกันก่อนเนาะค่ะกับข้าวก็เกิดขึ้นจากตรงนี้แหละค่ะโอ้ป่ามีแต่ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง อืมต้มแซ่บแซ่บพี่น้อง ไว้ เบิ่งเอาโลดน้ำเขื่อน สงครามพี่น้อง น้ำไหลปานใดก็ยังแห้งเนาะอันนี้ละ ปลาก็ได้จากสาน้ำมันนี่แหละพี่น้องเอาทั้งนี้ก็มีสาตัวนี้พี่น้อง นี่ปลาบึกนะคะที่ได้จากมา สระน้ำในคลองนะคะในบ่อที่ซ้อเขียวถ่ายให้ดูนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพื่อนจะเอาไปทำกินแล้วก็ไอ้ทำมาที่วัดนี่แหละค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้เช้าทำกับข้าวมาวัดค่ะพี่น้องเอ่อถ้าเบิ่งเด้อเขาจะได้กินต้มปลาบึกอีกพี่น้อง <laughs> วันนี้กินทั้งวันเลยเมื่อวานก็กินนะคะตั้งแต่เริ่มมาช่วยงานนะคะได้กินปลาบึกบ่อยมากเลยนะคะ เอ่อทำกับข้าวเนาะค่ะนี่ก็เป็นบ่อนะคะลงข่ายอยู่เลยนะพี่น้องยังลงข่ายอยู่เลยนะคะ เอ่อตอนนี้เห็นแล้วสองบ่อนะคะก็มี เอ่อชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกันใครอยู่จุดไหนก็อยู่ไปนะคะเพราะว่างานแต่ละจุดนี่โอ้โหงานเยอะกว่าคนนะคะเดี๋ยวนี้นะ อ่าใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็อยากมาร่วมทำบุญหรือจะมาปัดกวาดจัดงานช่วยก็เรียนเชิญนะคะ อ่าเราไม่ว่ากันนะไม่ขัดศรัทธานะคะจะร่วมอนุโมทนาบุญมา กับเราเกี่ยวกับปัจจัยหรือว่าจะเป็นสิ่งของ ข้าวปลาอาหารผักเผือก นะคะจะเป็นผักเป็น อ่าอะไรก็ได้นะคะที่ถือว่าเป็นชีวิตประจำวันต้องใช้ในงานนะคะร่วมอนุโมทนาบุญกันได้ติดต่อทางช่องได้เลยนะคะอ่านี่ก่อนจะไปชมตัวเลขบัดนี้พี่น้องอ่าซ้อเขียวจะพามาชมอ่ากุดเนี่ยพี่น้องกุดสร้างน้ำหินแหมเอาหินมาเฮ็ดแหมพี่น้อง อ่าเว่าทั้งไทยทั้งลาวปนกันรวมเนาะมันคัก เสียงกับเบิดนี่เลยนี่พี่น้อง อ่ากว่าจะสวดงานเสร็จนี่โอ้โหซ้อเขียวสีเหลือบ่เสียงพี่น้อง เบิ่งดูนี่ เอาใช้หินทำนะคะถือว่าเป็นงาน ประณีตมากเลยนะคะถ้าทำไม่ดีไม่มีฝีมือนี่ร่วงนะคะพี่น้อง เราต้องใช้ความอดทนนะคะ ต้องค่อยๆทำไปทีละก้อนทีละชั้นนะคะไม่ใช่ทำทีเดียวปืดเหมือนก่ออิฐนะคะไม่ใช่นะคะ เนี่ยค่อยๆทำไปนะคะเราจะวางกันไปทีละชั้นสองชั้นแล้วแต่ที่วางได้เนาะ ดูดิเก่ากึกโบราณมากเลยพี่น้อง ไม่มีใครอยู่นะคะกุฏนี้ กุฏนี้ไม่มีพระอยู่นะคะ ดูต้นไทรดิคะรากไทรก็ยาวเย้ยเลยนะคะอ่าโอ้เป็นตะนางสมาธิดีอีหลีพี่น้องเป็นตะขอเลขเข่าสามตัวแตกอีหลีค่ะพี่น้องเดี๋ยวซ้อเขียวจะพาขอเลขบ้านี่เมื่อนี้เป็นมื้อวันพระค่ะพี่น้องซ้อเขียวพาขอเลขแท้แน่นอนนะคะ อ่านี่ก็คือ ที่จะพาเอาเลขนะคะพี่น้อง <laughs> ที่ภูมิวัดป่าบาบิ่งนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้แต่เสียดายบอกกุดแม่อ่าไม่มีพระอยู่นะคะยังไม่มายังไม่มานะคะ ข้างบนก็คิดว่าจะดีอยู่นะคะเพราะ สร้างแบบ มาตรฐานมากนะคะเออมาตรฐานอยู่นะคะเทปูนนะคะชั้นบนเทปูนเทพื้น นะคะ อ่าขนาดที่นั่งยังใช้หินเลยนะคะ นี่น่าอัศจรรย์มากนะคะ ดูช่องทางเดินนะคะ อ่าแต่ละกุฏสวยงามมากเลยนะคะ สร้างจากธรรมชาติเนาะ อ่าซ้อเขียวก็ อยากให้ทุกท่านชมวิว ไปด้วยความ อ่าตื่นตานะคะ เพราะมันเป็นวิวใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆนะคะ นี่รูปอะไรอ่ะ ต้นไม้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ต้นไม้เอาอิฐ เอาหินเฮ็ดไหมพี่น้อง เออแห้งยางแห้งเห็นแห้งพ่อค่ะ <laughs> พาดบ่แม่นต่ำนี่พี่น้องสูงขนาดเลยเด้ พูดอ่ะ ขึ้นไปพูดอ่ะพี่น้อง เห็นบ่ อ่าริบลิ่วเลยนะคะ เออเถอะ เนี่ยครั้งแรกเลยนะคะ ที่ซ้อเขียวได้เดินมาปาดป่าผักหวานบัดนี้พี่น้องโทษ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  พระอาจารย์ว่าแม่นอีหลีตัวนี้มีป่าผักหวานพี่น้อง เอ่อเพิ่นว่าจักต้นเนาะซ้อเขียวก็ลืมว่าแม่นหน่อยดิพระอาจารย์เว้าน่ะพี่น้องถ้าอยากกินผักหวานมายามเดือนสามเดือนสี่ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ อ่าเพิ่นว่าเด้บ่แม่นซ้อเขียวว่าเด้ โอ้ยพุ่นอ่ะ เห็นบ่น่ะพี่น้องอ่าความอดทนอยู่ใส่ความสำเร็จก็อยู่หั่นเนาะพี่น้องเบิ่งเอาลวดผุนเพิ่นก่ออิฐ เอาหินก่อแหมพี่น้อง ไม่รู้สร้างเพื่ออะไรนะคะ แต่เป็นเหมือน ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีกิ่งออกมานะคะ ไม่รู้สร้างเพื่ออะไร สร้างเพื่อความสวยงามหรือเปล่า แล้วก็มีโพรงด้วย สร้างไว้ให้ อ่าสัตว์สาวาสิ่งเข้าไปอยู่หรือไงนี่แหละนะคะ พี่น้อง เออนี่ก็คือความสวยงามมือศิลปะนะคะ <laughs> ค่ะ โอ้โห เจ๋งจริงนะคะ พี่น้อง <laughs> อาซ้อเขียวค่ะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พี่น้อง ไปตามตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะคะ ของ เซียนสกลคนอุดรเปิดตัวใหม่รอบแรกขอให้แตกปังๆจ้า ค่ะ เราก็มาชมรัฐบาลไทยเซียนสกลคนอุดรนะคะ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด นะคะ เปิดตัวรอบแรกค่ะ วิ่ง เจ็ด และ สอง บนล่างนะคะ ชุดวินนะคะ มี แปด มี เก้า มี สาม มี สี่ มี สอง นะคะ คู่เด่นให้ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสอง นะคะ คู่รองนะคะ สองสาม สองสี่ และ สองแปด นะคะ ส่วน สาม ตัวแตกให้มาที่ เจ็ดสามสอง สามเจ็ดสอง สองสามเจ็ด นะคะ พิจารณาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอกันให้เรียบร้อยนะคะ อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ตัวเลขแนวทาง มีไว้ให้ทุกท่าน ได้เป็นแนวทางนะคะ อ่ายังไงก็เดี๋ยวซ้อเขียวจะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เปิดตัวรอบใหม่มาครั้งแรกไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ขอให้แตกปังๆนะคะ ทวนให้อีกรอบหนึ่งรัฐบาลไทยเซียนสกลคนอุดรนะคะหนึ่งวิ่งเจ็ดและสองบนล่างค่ะ ชุดวินมีแปดมีเก้ามีสามมีสี่มีสองนะคะ คู่เด่นเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสองค่ะ คู่รองสองสาม สองสี่และสองแปดนะคะสามตัวแตกจัดให้ เจ็ดสามสอง สามเจ็ดสอง สองสามเจ็ดค่ะพี่น้องอ่ะซ้อเขียวก็ขอฝากความโชคดีไว้ให้กับพี่น้องไป กับตัวเลขเพียงแนวทาง นะคะ เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะอาจังไดก็ซ้อเขียวก็ขอฝากไว้ ให้กับพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางก็ขอให้มีความโชคดีแตกปังๆไปด้วยกัน พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมิใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ